บ่เป็นหยังดอกเขาดึงไว้อย่างแน่นหนาถาวร
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8ครับ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องชาวบ้านเสียวพี่น้องเบญจลักษณ์พี่น้องบ้านไกลบ้านไกล ที่เดินทางมารวมบุญรวมกุศลกันทั้งวัดครับรอชมการแสดง ของหมอลำใจเกินร้อย ครับ เสียงจากเวทีทำการแสดงสุดยอดคอนเสิร์ตลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่น หมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคาม ก่อนอื่นขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูภูมิเมตตาสูงกับหมอลำใจเกินร้อยด้วยดีเสมอมา กราบขอบพระคุณยังคณะกรรมการคณะทายกทายิกาวัดบ้านเสียวพี่น้อง บ้านเสียวทุกครอบครัวคณะผู้นำชุมชน ทุกท่านครับ ต้อนรับและก็ดูแลอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาถึง มาทำการแสดงเป็นประจำทุกๆปีครับคุณเคยเสมือนว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของลูกของหลานนะครับ การแสดงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับพี่น้อง ผู้อยู่หน้างานนะครับเดินทางมาฮอดมาถึงแล้ว นะครับวันนี้ครับการแสดงเต็มรูปแบบประมาณ3 ทุ่มนะครับ เมื่อกี้มีลมมานะฮะก็เลยได้ขออนุญาตเซฟนะครับฉากอุปกรณ์ที่มันสิต้านลม หรือเสี่ยงกับอันตรายพายุนะครับเอาลงไปสะก่อนนะครับตอนนี้ก็ล่มผ่านไปแล้ว พอฝนแม่ฝนพอล่มพอแม่ล่มมือนี่นะครับผ่านมาช่วงหัวค่ำวันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับบ่มีอุปสรรค เอาพี่น้องก็ต้องเป็นกังวลครับปลอดภัยแน่นอนเวทีของเรา ยึดเซฟแน่นหนาถาวร นะครับ บ่เป็นอุปสรรคบ่เสี่ยงกับอันตรายแล้ว นะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำการแสดงนะครับ ฉะนั้นพี่น้องเฮ้าเดินทางเข้ามาเลยบัตรผ่านประตูเป็นบัตรการกุศลเพื่อวัดว่าศาสนาของเฮานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะมีการเปิดงานนะครับเอาทีมงานเครื่องเสียงหยับลำโพงดีจักหน่อย นะครับ ขอเสียงพี่น้องชาวบ้านเสียวเนี่ย เอา บ่ต้องกังวลเด้อพี่น้องมาตุ่มมาโฮมลูกหลานเมื่อขึ้นเดินทางมาจากจังหวัดยโสธร กลับมาหอดตะเวนก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นได้รับการอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีจากทางวัดนะครับคณะกรรมการเดินผู้ดีผู้จอหาหมองอยู่หมองเศร้าหมองติดตั้งเวทีทำการแสดงซึ่งลูกหลานนะครับมาเป็นประจำนะครับหูที่หมองหลับหมองนอนหมองสิตั้งเวทีเนี่ยเพราะว่ามาลองมาลำมาทำการแสดงอยู่เป็นประจำวัดบ้านเสียวของเฮานี่ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่ให้ความอุปการะสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อย มาตั้งแต่เริ่ม ต้นนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับการแสดงก็จะเริ่มขึ้นนะครับพี่น้องผู้มาหอดมาถึงแล้วนะฮะโพสประชาสัมพันธ์มาบ่มีฟ้าบ่มีฝนเด้อ ปลอดฟ้าปลอดฝนนะครับเบิ่งตามแอปพลิเคชันนะครับตอนนี้ก็คือปลอดภัยแล้ว นะครับบ่มีฝนบ่มีลมนะครับ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีขอเรียนเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะมีการเปิดงาน